หนุมานเขาโต้กรกับลิงเล็ก เอ๊ะเจ้านี้ฤทธิ์ชัยชัวราวกับตัวเป็นเหล็กแสนคงทน แต่ฟาดฟันมันลายหนหาตายไหม กลับพัดรอให้ไหลอยู่ไปมา มีฤทธิ์มากกว่ายักษ์ซาเป็นลายเท่า ทั้งรูปกายก็คล้ายกับตัวเราเป็นหนักหนา เกือบจะเป็นเผ่าพงษาชัยผู้อื่น ดำริแล้วจึงหยุดยืนไม่ราวี พลางพลาทีไต่ถามไปทันใด เวยอเจ้านี่ลูกใครชื่อไรว่า จึงมีหางเหมือนอย่างปลาหน้าเป็นลิง จงบอกความไปตามจริงเถิดอ้อเจ้า
มัจฉานุกุมาราได้ฟังวาจาที่ไต่ถาม จึงตอบความไปตามที่จำได้ มารดาเราสอนไว้แต่เยาว์มา ว่าหนุมานขุนสวาเป็นปิตุเรศ อันมารดาผู้ก่อเกตคือแม่สุพรรณนามัจฉา หางของเราจึงเป็นหางปลา เป็นวานอน อันนามกรชื่อมัจฉานุกุมารา ไมยราอสุราเจ้าบาดาล ท่านรักใคร่โปรดปรานในตัวเรา จึงสร้างซาโบกขรณีเป็นลำเนาให้เราอยู่ ในเมื่อตัวท่านรู้อย่าอำพราง เราขอถามตัวท่านบ้างว่าชื่อไร
วายุบุตรวุฒิไกร ผู้ใจกล้า ครั้นได้ฟังว่าจา ที่พาที คุณกระบี่จึงรู้ว่าเป็นบุตรสุดอาลัย พลางพระใส ว่านี่แน่พ่อลูกรักของบิดา พ่อนี่หรือคือหนุมานชาญฤทธาเป็นข้าทหารพระจักรี เมื่อสุพรรณมัจฉาชนนีเจ้ามีคัน ได้พลัดพรากจากกันกับบิดา บัดนี้มยราบอสุรามันชั่วร้าย ไปลอบลักพระนารายณ์มาบาดาล พอจึงต้องตามมาสังหารผลาญไพรี เจ้าช่วยชี้บอกทางให้ใครคลา
มัจฉานุกุมาราได้ฟังว่าจา เชื่อไหม ให้คุณแขนขัดใจ เป็นกำลัง จึงร้องว่าแม่มึงนี้โอหังทนงใจ มึงจะตั้งตัวเป็นพ่อใครไอ้ใจพาน อันกำแหงหนุมานพ่อข้านั้น ไม่เหมือนลิงสามัญในพงพี ท่านเรืองอิทธิฤทธี มีเดชา อาจหาวเป็นดวงดารา และจันทร เป็นเครื่องหมายขุนวานอนผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งตัวมึงหมายใจ หลอกลวงกู ก็มีแต่จะทำรำคาญหูเชื่อไม่ได้ แม้เก่งจริงเจ้าลิงใหญ่จงลองหาว เป็นเดือนดาวให้เราเห็นประจักษ์ตา เราจะสิโรราบกราบขมากับตัวเจ้า
โอ้ เจ้าเป็นไรเล่าเจ้าวานอน พอจะหาวเป็นดาวสสิธรให้เจ้าเห็นคลายสงสัย ว่าพลางแปลงอิทธิฤทธิไกลอาโอดหาว ให้แลเห็นเป็นดวงดาวล้อมจันท น